สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้จะมารีวิวบ้านสวน พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลบ้านเกาะยาง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ตามโฉนดนส3ก ราคาขายเพียง 1,850,000 บาทค่ะ พื้นที่1ไร่นะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ กว้างประมาณ8เมตรนะ6เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าจากถนนสี่เลนถนนสุวรรณศรเข้ามาประมาณ150เมตรก็ถึงค่ะ ด้านหน้าเราก็คือถนนสุวรรณศรตัดใหม่นะคะ ในบ้านนะคะ จะมีต้นไม้ผลไม้ไว้หลายชนิดเลยนะคะ มีรั้วเป็นรั้วลวดหนามนะคะ แบ่งแนวเขตชัดเจน เมื่อกี้เริ่มจากต้นตรงรถสีดำนะคะ ตรงถึง เสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ข้างหน้าเรา นี่ค่ะ เสาไฟฟ้านี้นะคะ ร่มรื่นค่ะ นี่ดูเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว น้ำไฟครบค่ะ มีบ้านเลขที่ เงียบสงบค่ะ เป็นรั้วลวดหนามนะคะ แต่ตรงนี้สามารถเดินเข้าได้นะคะ ถ้าอยู่ก็ต้องมาต่อเติมอีกหน่อย ทางเข้า บ้านนะคะ เลยการไฟฟ้าประจันตคามมา150เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายมือนะคะ ตรงข้ามเป็นโรงงานอาร์ติเทคนะคะ ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม304ประมาณ15กิโลเมตร ก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ กำลังออกลูกเลยค่ะ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงนะคะ มีสองห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็มีส่วนที่ต่อเติมอีก2ห้องนะคะ มีต้นมะม่วง กำลังออกนะคะ แล้วก็ จะมี ต้นวาสนา เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะคะ บ้านก็จะเป็นรูปถ่าย ไว้ให้ เพราะว่าวันนี้เข้าไปดูข้างในไม่ได้นะคะ บ้านยังสภาพดีอยู่นะคะ แต่ต้องอาจมารีโนเวท นี่แนวเขตนะคะ ที่ตามที่เห็นเลยนะคะ ไปถึงหลังบ้านนี้นะคะ นี่ค่ะตรง ที่ปักไว้ นี่นะคะแนวเขตของเรา บ้านสภาพดีนะคะ ส่วนมากจะเป็นต้นมะม่วงนะคะ เจ้าของอยู่กรุงเทพนะคะ บ้านประวัติดีค่ะ สามารถเข้าธนาคารได้นะคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วราคาประเมินอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ แต่ปัจจุบันยังไม่ได้ นี่ค่ะ บ้านเลขที่ 51 หมู่ 9 นะคะ สวยร่มรื่นค่ะ ราคาคุ้มค่ามากค่ะ ซื้อแล้วทำขายต่อยังคุ้มเลยนะคะ ราคานี้เจ้าของเป็นผู้ออกค่าโอนค่าภาษีนะคะ นี่ค่ะ ภายในบ้านกันนะคะ ภายในบ้านก็ตามที่แจ้งไว้นะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็จะมีส่วนต่อเติมอีก 2 ห้องนะคะ อยู่ในชุมชนที่มีความเจริญนะคะ สงบนะคะ ไม่วุ่นวาย แต่ไม่เปลี่ยว ใกล้โรงพยาบาลประจันตคามเพียง 9 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากเมืองปราจีน ห่างจากโรบินสันประมาณ 15 กิโลเมตร โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร 17 กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะ การเดินทาง นี่คือเส้นที่ถนนที่เราเห็นคือถนนสุวรรณศรตัดใหม่นะคะ ไปประจันตคาม นี่ค่ะ แล้วพอถึงตรงหน้าโรงงานอาร์ซิเทคนะคะ ตรงข้ามเลยนะคะ ก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นป้ายยินดีต้อนรับเข้าหมู่บ้านเกาะยางนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงรถสีดำจอดนี่นะคะ ที่เราเห็นนี่บ้านสีฟ้าๆนะคะ เหมาะเป็นทำบ้านสวนนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพค่ะ แค่ขับรถมาจากฟิวเจอร์พาร์คประมาณ 114 กิโลเมตรนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ โซนนี้ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นี่เลยค่ะ สวยค่ะ เหมาะทำเป็นบ้านเช่า หรือว่าเพราะว่ามีพื้นที่เหลือนะคะ จะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีความต้องการสูง อยู่ตรงไหนของปราจีนก็เดินทางมาได้ค่ะ สะดวก เดินทางสะดวกค่ะ ยิ่งมีตัดเส้นตัดใหม่ของเส้นสุวรรณศรนะคะ จากกรุงเทพวิ่งยาวๆมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านก็นิสัยดีนะคะ ด้านหลังเนี่ย เพื่อนบ้านนิสัยดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทร 0910096124 สานะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาดีๆ ทำเลดีทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ